กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ แต่งซิ่งมาแล้วนะคะคันนี้ อยู่บ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ รถกระบะสวยแต่งซิ่งนะคะ Isuzu D-max Hi Lander สามจุดศูนย์ รถกระบะมือสองปี ศูนย์เจ็ด เน้นตามสภาพ เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซล รถกระบะ Cab ddi กระจกไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อก ภายในเป็นเบาะผ้า มีไฟตัดหมอก พร้อมลงแม็กหล่อๆ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เอกสารพร้อมนะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตัดเงินสดต่อรองหน้ารถได้ค่ะ สนใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปกันได้นะคะ แต่อย่างไรก็อย่าลืมนัดหมายกันล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ เดินทางไปดูตัวรถด้วยตนเองดีที่สุดนะคะ ไปถึงปลายทางแล้วมีให้ท่านเลือกอีกหลายคันเลยนะคะ อย่างไรก็ลองติดต่อนัดหมายกันดูค่ะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ